สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำการถ่ายน้ำมันเครื่อง เชฟโรเลต ครูท อ่าตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผมตัวท็อป ขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะ ขันถ่าย เอ่อ น็อตน้ำมันเครื่องครับผม ใช้เป็นตัว ที สี่สิบห้า นะครับผม ขันเออเอาสอง ตรงที่ ตำแหน่งขันจะอยู่ที่ตรงที่น้ำมันหยดนี้นะครับผมตรงรูเนี้ย นะครับผม พอเราถ่ายน้ำมันลงถาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาถอดกรองนะครับผม ถอดกรองเราก็จะใช้ บล็อก ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับผม อ่ะเบอร์ยี่สิบสี่ ตำแหน่งกรองจะอยู่ตรงนี้ นะครับผมอยู่ข้างท่อไอเสียนะครับผม แล้วก็ใส่บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ขัน ก็ขันนะครับผม เออเออเออ ขันได้แล้วแล้วก็ใช้มือหมุนนะฮะ ระวังท่อไอเสียเออหนีบมือนะ ระวังท่อไอกาดท่อไอเสีย ถ้าคมนิดบีหนีบมือ อ่าใช้ได้แล้ว ออก เราก็ดึงออกได้เลยนะครับผม ระวังนะ แรง แล้วเราจะใส่ของใหม่ของใหม่อยู่ไหน วางก่อน เราก็จะมาใส่กรองตัวใหม่ครับ นี้จะจะเป็น ยี่ห้อ นี้ครับผม แบบนี้เลยเอ้ย ว่า ครูทนะครับผม อ่า ท่านใดต้องการอะไรสามารถสั่ง Sandto ได้นะครับ Sandto เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม เราก็ จะใส่กรองใหม่ลงไปครับผม เดือยตรงเนี้ยจะใส่เข้ารู รูด้านในเห็นไหม แล้วก็จะยัดเข้าไปเลย ดันเข้าไปจะดังกรึบ อย่างนี้ครับผม ทีเนี้ย เราก็จะมีแถม O-ring มาให้ครับผม O-ring แต่เราใช้หนึ่งตัวนะครับผม ตัวเล็กไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เอา O-ring ออกนะครับผม ป๊ามจิ้มไป ป๊าบจิ้มไปครับ O-ring เขามันจะแบน O-ring เหมือนจะแบน ที่จริงเราเอาออกก่อนก็ดีครับ ครับ แล้วก็ใส่ของใหม่ครับผม ปึ๊บ จะรูดไปครับผมรูดไป จะ เข้าที่แล้วครับผม เช็ดนิดนึง ทำความสะอาดนิดนึงครับ อ่ะเรียบร้อย ใส่เข้าที่เดิมครับผม สังเกตว่าจะมีเดือยครับผม เวลาดึงออกทุกคนระวังครับผม เดี๋ยวเดือยตัวนี้จะหัก เคยให้ทีมงานช่วยถอดให้ครับผม เดือยหักเลยครับผม แล้วก็ใส่ เล็งให้ตรงรูครับผม เล็งตึ๊บๆค่อยๆดันไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ เราต้องหมุนก่อนนะครับผม โอเค ก็ ขัน ในกองนี้จะบอกว่า ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม ใช้แรงขันอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิวตันเมตร แต่ว่า เราก็ขัน มันตึงนี่แหละครับผม ขันตึงมือครับผม แล้วก็ขันแน่นๆ ขันแน่นมากก็ ไม่ดีครับผม เป็นพลาสติก อ่ะ เราถึง ขันจนถึงสุดแล้วครับผม เราจะ ให้ตึงมืออีกนิดนึง โอเค ได้แล้วครับผม รอนะ รอน้ำมัน เอ่อ หยดหมดก่อนครับผม พอน้ำมันหยดหมดแล้วก็จะปิดใต้อ่างกันนะครับผม น้ำมันหยดหมดแล้วครับ เราจะขัน น็อต ที่อ่างกันนะครับผม เอากลมมา เอากลมมา ก็ เริ่ม ไม่เปิดตรงนี้ สวัสดีครับ แล้วแล้วก็ แบบนี้ครับผม ก็ขันตึงมือ พอขันจนสุดแล้วก็ดันตึงมือ นิดนึงครับผมโอเค พอเราขัน ที่ น็อตใต้อ่างเสร็จแล้วครับผมเราก็จะมาเปิดฝา ฝาเติมน้ำมันเครื่องเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ปิดได้เลย ฝุ่น มีใบไม้ครับผม ปิด ก็ปิด ก็ ใส่คือ ส่วนน้ำมันเราจะใช้ของ เชลนะครับ เอ่อสิบสามสิบ สิบห้า หรือความหนืดใกล้เคียงนี้ก็ได้ครับผมแต่ถ้าเป็นสังเคราะห์แท้ราคาก็จะสูงหน่อยเราก็จะใช้สี่ลิตรนะครับผม อ่าสำหรับเครื่องเบนซินนะครับผม อ่าตรงนี้ครับผม มาใกล้ๆครับผมให้มองเห็นครับอ่าตอนนี้ครับผมแก๊สโซลีนนะครับผมใช้สำหรับ รถเบนซินนะครับผมอ่าใช้ปริมาณสี่ลิตรนะครับผม ความหนืดอยู่ที่ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผมตัวนี้กึ่งสังเคราะห์นะครับผมจะใส่เป็นสังเคราะห์แท้ก็ได้ครับผมแต่ราคาสูงนะครับผม เราก็ การ เปิดฝา นะครับ ใช้จิ้มลงไปเลยครับผมจิ้มลงไปเลย ระวังบาดมือครับผมก็ค่อยๆดันไปทีละหน่อยครับผม อ่ะ เราก็ ก่อนเติมครับผม ต้อง ตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าเราขันน็อตใต้อ่างหรือยังนะครับผม ไม่งั้นถ้าลืมขันเนี่ยน้ำมันหกหมดเลยนะครับ แล้วก็ พอเรามั่นใจแล้วเราก็เติมได้เลยครับผม ถ้าเราตะแคงแบบนี้ก็ น้ำมันก็จะไม่กระฉอกครับ เออเออเออตัววิ่งหนีครับผม พอน้ำมันเริ่มลดแล้วเราสามารถตั้งได้ เขย่าช่วยหน่อยครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ฝาครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝา สังเกตว่าจะมีเดือย จะมีเดือยตรงนี้ครับผมจะต้อง เอาลงให้ตรง จะมี ร่องเดือยใช่ไหมครับผมจะต้องเอาลงให้ตรงนะครับผม ไม่เหมือน ไม่เหมือน เอ่อ ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นรถเอเชียครับผมบิด ออกไม่ได้ครับผมใช้ค้อนตีนี่หักเลยครับผมเนี่ยก็คือเข้าล็อกแล้วนะครับ อ่าเวลาบิดบิด ทีเดียวครับผมแล้วก็ดึงขึ้นนะครับผม โอเค ก็การถ่ายน้ำมันเครื่องของเชฟโรเลต ครูท หนึ่งจุดแปด ครับผมเครื่องเบนซินครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับสวัสดีครับ